เยอะ ที่มาเป็นที่ปรึกษาให้อ่ะจริงๆอำนาจอ่ะจริงๆแล้วน่าจะสามารถไปบีบบังคับพวกข้าราชการที่เกษียณแล้วเนี่ยไม่น่าให้เป็นที่ปรึกษาหรอก อันเนี้ยมีผลถ้าเป็นข้าราชการน้ำดีอ่ะ เขาก็จะมาช่วยพัฒนาถ้าเป็นข้าราชการน้ำเสียมันก็มากดทำให้ชุมชนเป็นอย่างเงี้ยโงหัวไม่ขึ้นระบบนิเวศมันเสียหมดทั้งระบบ เราพยายามแก้ไขเรื่องระบบนิเวศพยายามเพาะพันธุ์สัตว์น้ำปล่อยดูอะไรพรบที่มันเกี่ยวกับชาวประมงปรับแก้ได้ก็ปรับแก้อะไรเงี้ย ผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการจังหวัดก็นำเรื่องร้องเรียนจากจังหวัดเนี้ยจากพี่น้องทั้งจังหวัดเอาไปแก้กฎหมายท้องถิ่นก่อน แต่กฎหมายส่วนกลางกับพรบประมงเราก็รู้อยู่พรกฉบับนี้ก็ยังทะเลาะกันไม่จบใช่ไหมครับ นี่คือปัญหาอำนาจหน้าที่บางทีก็ต้องโยนให้ท้องถิ่นกระจายอำนาจมาสู่ท้องถิ่นให้เขาสามารถบริหารจัดการไม่ใช่รัฐมนตรีหรือให้อธิบดีอธิบดีหรือรัฐมนตรีบางท่านไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย ก็เซ็นอย่างเดียว ต้องผ่านท่านจริงๆองค์ความรู้อยู่จากพวกพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ นะครับ
ก็เบื้องต้นผมเข้าใจว่าปัญหานี้มันอยู่มาหลายสิบปีนะครับ
ใช่
แล้วก็คือผมลองสังเกตจากแววตาสีหน้าพี่ๆตอนแรกก็จะรู้สึกว่า ให้ไปหลายเล่มแล้วเนาะแต่ยังไงทุกอย่างผมยืนยันอย่างหนึ่งว่ารับไปครั้งนี้ไม่เงียบไม่หาย อย่างน้อยๆต้องเอาไปช่วยกันพยายามทำความเข้าใจกับหน่วยงานครับแล้วก็ผมคิดว่าหน้าที่ของสสเนี่ยคือเป็นตัวกลางให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปไว้เสียงตัวเองได้เข้าไปพูดได้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างการท่าเรือเนี่ยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมส่งต่อให้กรรมาธิการแล้วอาจจะเปิดเวทีคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งว่ามันมีทางออกยังไงบ้าง ครับ
มันมีอีกเรื่องนะครับอันนี้เป็นเรื่องแนะนำครับบางทีสสในพื้นที่เขาลงมาทำงานในพื้นที่เนาะ
ครับ
แต่มันไม่ได้ถูกเอาปัญหาไปไว้ที่ส่วนกลางก็คือที่พรรคเพราะนั้นท่านจะไม่รู้เลยว่าพื้นที่เขา
อืม อืม
action อะไรไปบ้างเขามีปัญหาอะไรอันนี้อยาก
ครับ
อยากให้เหมือนกับ อะไรอ่ะเอ่อทวนกลับที่สสในพื้นที่ว่าเฮ้ยตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างในพื้นที่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม ครับ อืม
ให้ไว้กองไว้ที่พรรค
อืม
ส่วนพรรคเขาจะคัดกรอง ให้มันสอดคล้องกับนโยบายพรรคยังไงอันนั้นก็เป็นเรื่องของพรรคเนาะแต่อย่างน้อยมันสามารถตรวจทานได้ว่าเฮ้ยสสท่านเนี้ย
ทำอะไรไปแล้วบ้าง
รับเรื่องอะไรบ้างจากพื้นที่แล้วเอาไปทำอะไร
อืม
action อะไรไปผมว่ามันเป็นการที่การที่ดีนะ
ครับ
ที่ผ่านมาเรายังไม่เห็น
ครับ
เราก็อยากเห็นที่เราพูดเนี่ยเพราะว่า ทุกครั้งที่มาตั้งแต่คุณเอกมาเนี่ยมันก็เราพูดเรื่องนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
อืมอืม
ท่านมาล่าสุด <laughs> เราก็ยังมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วปัญหามันก็ยังไม่ได้ถูกแบบขัดให้มันใสเลยอ่ะ
อืม อืม ครับครับ
เราก็ยังเห็นความมืดมนของมันอยู่
อืมครับ
ครับแล้วก็หวังว่าอนาคตมันน่าจะดีขึ้น
ครับอาจารย์เขียวฝากมาแล้วเรื่องนี้พี่อุดก็เดี๋ยวผมบอกอาจารย์เขียวไปแล้วว่าเดี๋ยวผมจะคุยกับเนมให้เนมกับคณะทำงานจังหวัดเนี่ยร่วมกันทำระบบข้อมูลให้เป็นระบบ แล้วก็จะเดินหน้าผลักดัน ให้เป็นรูปธรรมให้ได้
ใช่ผมว่ามันก็น่าจะช่วยอะไรได้เยอะบางที
ครับ
ด้วยอะไรล่ะด้วยแรงของสสในพื้นที่เขาอาจจะทำบางเรื่องได้บางเรื่องเขายังทำไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าพรรคก็ยังน่าจะส่งคนมาช่วยได้ support หรือว่าช่วยผลักดันให้มันไปได้แต่ชาวบ้านพวกเราเนี่ยยินดี
ก็ ครับ
ที่จะให้ข้อมูลทุกเรื่องเลยนะครับเพราะว่าเราก็อยู่กับปัญหามาเยอะเราพยายามไม่อยากไม่อยากให้อนาคตอ่ะคนรุ่นหลังอ่ะ เขามารับปัญหาอย่างนี้อยู่นะครับเราก็ค่อนชีวิตแล้วเนาะเนี่ยนั่งกันอยู่นี่ก็ค่อนชีวิตกันหมดแล้ว
อืม
นะครับเพราะนั้นเด็กรุ่นใหม่อ่ะเราก็ยังอยากให้เขามีสัตว์น้ำอยู่
อืม
ยังสามารถออกไปทะเลได้ยังภาคภูมิใจว่าเฮ้ยคนรุ่นนี้ยังพยายามปกป้องมรดกผืนสุดท้ายไว้ให้เขาได้อะไรเงี้ยครับ
ก็จริงๆครับพี่อุดอันนี้ผมก็ต้องพูดตรงๆว่ามันไม่เรื่องประมงเรื่องที่ดินเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ผมเชี่ยวชาญเลยแล้วก็วันนี้ก็เลยต้องยกกันมา <laughs> กันเยอะๆเนี่ยขนกันมาเลยเพราะว่าจะมาช่วยกันทำครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่สสไม่ได้มีแค่อดีตผู้สมัครแล้วมีทีมงานจังหวัดทีมงานของสสอีกหลายๆคนนะพี่อย่างต๊อกแต๊กก็อยู่กับพี่ใช่ไหมอีฟก็อยู่ใกล้ชิดพวกพี่อะไรเงี้ยครับก็จะทำงานกันอย่างเต็มที่แน่นอนผมคิดว่า รอบนี้รับไปแล้วคืบแน่นอนอันนี้ผมรับปากพี่แบบในฐานะพี่น้องแบบเต็มที่จริงๆครับ
จริงๆคมนาคมทางทะเลน่าเล่นนะมันมีเกือบทุกมิติเลย
อืม
อันนี้เราเราเราเคยบอกไปแล้วว่ามันไม่มีสสที่จะมาเล่นเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อืม
นะครับเราเข้าใจว่าบทบาทอย่างที่สสเนมพูดอะ เขาอาจจะไม่รู้ว่าทะเลมันควรที่จะรับรู้เรียนรู้อะไรบ้างเนี่ยเขาก็ต้องศึกษาพอสมควรเพราะผมก็อยู่กันมาค่อนชีวิตแล้วอะ
อืม
ทะเลมันเรียนรู้ไม่มีคำว่าสิ้นสุดครับตราบใดที่เรามีชีวิตเขามีชีวิตอยู่อะ มันก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันตลอดเพราะนั้นสิ่งที่ ปรับมันก็ต้องปรับไปเรื่อยๆคนรุ่นใหม่อาจจะใช้วิธีทำประมงอีกรูปแบบนึงเหมือนที่เนี่ยครับเขาเมื่อก่อนจะเป็นเรือรอบต่ำเนาะเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นเรือรอบสูงหมดแล้ว
อืม
แรงม้าค่อนข้างจะสูงเขาก็ปรับเปลี่ยนวิธีการทำประมงเขาไปเรื่อยๆตามยุคตามสมัยนะครับแต่หลายๆพื้นที่อย่างเงี้ย เราก็เสนอไปว่าเออพรบอะไรที่ควรปรับแก้ให้มันทันยุคทันสมัยห้าปีเจ็ดปีปรับพรบทีนึงอะไรเงี้ยไม่จำไม่จำเป็นเราต้องต้องต้องทั้งเล่มแต่อาจจะเป็นบางหมวดบางมาตรา
ครับ
ว่าอะไรเงี้ยที่มันจะต้องปรับแก้ไขเพื่อให้มันสอดคล้องกับความจริง
อืม
กว่าจะแก้ได้มันก็ตั้งห้าปีหกปี
อืม
มาตราหนึ่ง
ใช่
แล้วเรายิ่งไม่ไม่ทบทวนมันอยู่เรื่อยๆมันก็ยิ่งสะสมสะสมไปเรื่อยๆนี่ก็ต้องฝากเผื่ออนาคตนะครับ
อืม ได้ครับ